part 2หนูทวนก็เราอยู่กับมันนานมากอีเนี่ย ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย สิ่งเนี้ยหนูคือวงกลม1หน่วยแบบเต็มรูปแบบแบบ 100% ไม่ขาดใครเลย แต่ว่า ใครมันจะไปวาดทุกรอบอะใช่เปล่าใครมันจะไปเขียนทุกรอบอะมันไม่ไหวอะมันใหญ่เกินหนูเราก็เลยมีวิธีใหม่ จริงๆไม่ใช่วิธีใหม่หรอกเนาะเป็นวิธีที่แบบเขาเรียกว่าการหาค่าจากจุดศูนย์กลางหมายความว่าเอาสั้นๆนะไม่ต้องวาดอะ ไม่ต้องวาดไม่ต้องวาดรูปใหญ่อะหนูก็สามารถหาค่าอื่นๆได้แถมนอกเหนือจากวงกลมที่มันแบบไม่ใช่ถึง360องศาก็ทำได้เนาะวิธีการทำเป็นแบบนี้ เด็กๆฟังขั้นตอนให้ครบก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอขั้นตอนครบเนี่ยเราดูตัวอย่างเราจะเข้าใจขึ้นพอเราฟังขั้นตอนเสร็จเราอาจจะยังไม่เก็ต 100% นะเพราะว่ายังไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวพอเพิ่มตัวอย่างมาปุ๊บเข้าใจเลย มันจะมีทั้งหมด2อย่างเนาะก็คือการใช้จากแกนราบกับแกนดิ่ง ขอขั้นตอนก่อนขั้นที่1เนาะเราจะทำการเช็คเครื่องหมาย เช็คเครื่องหมายเพราะว่าบทเนี้ยมันจะบวกหรือมันจะลบก็ไม่รู้ใช่ไหมมันแบบอยู่ที่ว่ามันไปตกคิวไหน quadrant ที่เท่าไหร่หนูเช็คเครื่องหมายจาก A S T C ซึ่ง A S T C เนี่ยอยู่ใน part 1นะคะอยู่ใน EP 1เนาะที่เราเรียนไปแล้วในที่นี้ A คือ all S คือ sin T คือ tan และ C คือ cos นะคะ ไปต่อเนาะพอเราเช็คเสร็จใช่เปล่าเราก็จะได้เครื่องหมายมาเพื่อแบบที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้ามันตกตัว S แล้วเราไม่ได้ถาม sin อะแปลว่าต้องเป็นลบแน่ๆอะไรเงี้ยหนูเพราะตกตัว S คือต้องถาม sin ถ้าไม่ได้ถาม sin ก็เครื่องหมายเป็นลบทันทีนะคะตกตัว T ถาม tan เปล่าไม่ได้ถาม tan ก็เป็นลบไปย้ำเน้น sin cos tan นะ cosec sec cot ก็คือตรงกันกับไอ้บรรทัดเดียวกันเนาะ sin ตรงกับ cosec cos ตรงกับ sec แล้วก็ tan ตรงกับ cot เนาะเครื่องหมายนะคะแล้วไงต่อหนูข้อ2สำคัญสุดๆมี2แกนค่ะ แกนราบ กับแกนดิ่ง แกนราบกับแกนดิ่ง แกนราบเนี่ยเนาะหมายถึงแกนที่มันอยู่ในแนวนอน แกน x อะแกน x ก็คือแกนราบ ไม่ใช่ ราบน้ำตกนะรอเรือนะรอเรือนะคะราบแกนนี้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 มีอะไรมั่งก็ มีค่า0แต่0มันเป็นเลขที่เอาไปบวกกับใครก็ไม่ได้ช่วยใช่ไหมเนาะดังนั้นเราใช้เป็น180แล้วก็360นะคะ เนี่ย หมายถึงแกนราบอะเนาะเราอะจะขึ้นต้นด้วย180หรือไม่ก็360องศาถามว่าเลขอื่นได้เปล่าได้ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยพี่หญิงวนแค่วงเดียว วงเดียวเนาะถ้าวงถัดไปหนูก็ ปุ๊บ บวกมา 180 บวกไปอีก 180 อย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะกลายเป็นใน 2 วงถัดไปเนาะ เพราะเราเช็คแค่แกนราบนะคะ เราไม่ได้เช็คแกนดิ่งนะตอนนี้ บรรทัดแรกเนาะ บรรทัดถัดมาแกนดิ่ง ถ้าเป็นแกนดิ่งตรงนี้ 0 ใช่เปล่า 90 180 270 เนาะ แปลว่าแกนดิ่งอะ ก็คือเริ่มต้นด้วย 90 องศา แล้วก็ 270 องศาค่ะ เขียนเลย ปื๊บ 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 ใส่เอฟเฟกต์เอง ใส่เอฟเฟกต์เองค่ะ ถัดมาเนาะ ให้เราทำการบวกลบ บวกก็ได้ลบก็ได้เหรอ ถูก ได้ทั้งคู่ บวกก็ได้ลบก็ได้ ใคร กับมุมที่เรารู้ค่ะ มุมที่เรารู้ มุมที่รู้ เนี่ยเห็นเปล่า พอฟังแล้วเราจะแบบ อิหยังวะพี่ พี่พูดสิ่งใด เดี๋ยวดูตัวอย่างนะคะ มุมที่รู้ในที่เนี้ยมันก็หมายถึงไอ้พวก 30 45 60 พวกนี้เนาะ เลข 0 กับเลข 90 หญิงไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เพราะว่าสำหรับวิธีนี้นะ เพราะว่า 90 อะหนูบางค่ามันก็หาไม่ได้อะ แบบแทนอย่างเงี้ย มันจะมีบางค่าที่ไม่สามารถหาค่าได้เนาะ หรือแบบ 0 องศา เวลามันไปบวกลบกับใครมัน 0 นะหนู บวกกับใครก็ได้เท่าเดิม ลบกับใครก็ได้เท่าเดิม ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือหมายเลข 3 เนาะ ให้ยุบ ยุบ ยุบอย่างไร โน้ตจ้า ถ้าเป็นแกนราบนะเนาะ เราจะยุบเลย ยุบเลยแบบเห็น 30 ยุบเหลือ 30 เห็น 45 ยุบเหลือ 45 เห็น 60 ยุบเหลือ 60 แต่ถ้าเป็นแกนดิ่งเนาะ เราจะทำการยุบแบบ co-function ยุบแบบ co-function co-function ก็คือ ไซน์เติมโคไปกลายเป็นโคไซน์แปลว่าคู่คอสอย่างเงี้ยเนาะ แปลว่าถ้าโจทย์เป็นไซน์ตอนหนูยุบ หนูต้องเปลี่ยนเป็นคอส งั้นหมายความว่าใครง่ายกว่า แกนราบค่ะ แกนราบง่ายกว่าแกนดิ่งเนาะ ในโจทย์ข้อหนึ่งเรามีสิทธิ์ที่จะทำทั้งแกนราบทั้งแกนดิ่ง แต่ว่าหญิงต้องสอนทั้งคู่ เพราะว่าในห้องเรียนน่ะเนาะ บางข้อเขาบังคับเนาะ แบบถ้าเขามีการเกริ่นว่าแบบขึ้นต้นด้วย 90 อย่างเงี้ยเนาะ ก็แปลว่าเราไม่สามารถใช้แกนราบได้แล้ว ดังนั้นต้องเรียนทั้งคู่ แต่ถ้าถามว่าอันไหนสะดวกหนูสุด อันแรกค่ะ แกนราบ ไม่เข้าใจแบบ 100% ฟังตัวอย่างก่อนเนาะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าพี่ถาม ไซน์ 120 ถ้าหนูฟังตรงนี้เข้าใจนะ พอจบตรงนี้ปุ๊บ เราจะเก่งขึ้นแล้ว เพราะว่าอดีตเราจะทำได้ถึง 90 ใช่ไหมหนู พอหนูรู้วิธีเนี้ย เราจะทำได้มากกว่า 90 แล้วค่ะ แบบถาม 3,645 อะไรเงี้ย ก็จะใช้วิธีนี้ได้เช่นกันเนาะ ไซน์ 120 ทำยังไง เริ่มจากแกนราบก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราทำแกนดิ่งด้วย หนูไม่ว่าเราจะใช้แกนอะไรอะ มันจะได้คำตอบเท่ากันนะคะ เพราะคำถามเดิม ไซน์ 120 มาดูวิธีการ เมื่อกี้หนูบอกว่าขั้นตอนแรกเช็คเครื่องหมายใช่ปะ ASTC เช็คยังไง หนูดูโจทย์ โจทย์คือ 120 อ่ะ หนูก็วาดวงกลม ไม่ใช่วงกลมเต็มยศนะหนู เป็นวงกลม ASTC เฉยๆอะ เนี่ย หนูวาดวงกลมมา แล้วก็เขียน A S T C แล้วหาว่า 120 ตกช่องไหน แล้วหนูจะดูยังไงคะ หนูก็เนี่ย 0 90 180 ถูกปะ 270 ถูกไหม แล้วก็วนกลับไป 360 เห็นไหมล่ะ แปลว่า 120 คืออะไร มันคือเลขที่มากกว่า 90 แต่ว่าไม่ถึง 180 อะหนู ก็คือมันต้องอยู่ในช่องนี้แน่ๆเลย อีกที พี่รู้ได้ไงคะ หนูดูนี่ 90 กับ 180 แปลว่าเลขระหว่างเนี้ย ต้องเป็นเลขที่แบบ ฉันมากกว่า 90 นะ แต่ว่าไม่ถึง 180 ก็คืออยู่ช่องนี้เนาะ งั้นหมายความว่าข้อเนี้ยตกตัว S ถาม S ปะ ใช่ใช่ใช่ ถามไซน์พอดีเลย แปลว่าข้อเนี้ย ตอนที่เรายุบคำตอบอะเนาะ มันจะเป็นบวก ข้อนี้คำตอบเราเป็นบวกค่ะ นี่ก็โน้ตไว้เนาะว่าข้อนี้ต้องเป็นบวกแน่ๆ เพราะว่าตกตัว S ตกตัว S เดี๋ยวจะยกตัวอย่างตรงข้ามให้ด้วยเนาะ แบบตกตัว S แต่ไปถามหาคอสอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยดูว่าวิธีทำเป็นยังไงเนาะ โอเคมาเริ่มค่ะ เริ่มจากแกนราบเนาะ วิธีการก็คือโจทย์อะมันเป็นไซน์ 120 ใช่ปะ ถ้าเป็นแกนราบอะหนูต้องเริ่มจาก2เลขเนี้ย เลขอะไรก็ได้หนูไม่ต้องมาพร้อมกันนะคะ งั้นพี่เอา 180 เพราะว่ามันใกล้ดี ถามว่า 180 อะ มันทำยังไงให้ได้ 120 ก็ลบ 60 ไง ลบ 60 แล้วบวกได้ไหมคะ อย่างถ้าข้ออื่นๆ เอามาเป็นบวกก็ได้หนู ตรงเนี้ยเครื่องหมายจะบวกจะลบได้หมดนะคะ เพราะว่าตามหลักการแล้วเนาะ เราจะบวกหรือลบด้วยมุมที่เรารู้ 60 รู้ไหม รู้ ข้อเนี้ยแกนราบใช่ป่ะหนู เรายุบเลย ยุบเลยหมายความว่าอะไร ก็ยุบเหลือแค่ไซน์ 60 ได้เลยเนาะ นี่ เราเหลือแค่ไซน์60ได้เลย หนูนึกถึงการกระพือปีกอะที่เราวาดไปใน part แรก เรื่องของวงกลม1หน่วย 60 กระพือขึ้นกระพือลงอะเนาะ มันก็ไม่ได้มีแค่เลข60อะเนาะ ดังนั้นในที่เนี้ย120อะมันมาจากค่า60แค่เราต้องเช็คเครื่องหมาย ข้อนี้ก็รู้แล้วว่าเครื่องหมายมันเป็นเครื่องหมายบวก เราก็เลยตอบได้เลยว่า60คือนิ้วนาง ไซน์คือด้านซ้ายนะคะ แปลว่าข้อนี้ตอบรูท3ส่วน2เสร็จ อีกรอบช้าๆ เช็คเครื่องหมายยังไงนะ120หนู ASTC ตกตัว S ถาม S ป่ะ ใช่ แปลว่าข้อนี้เราจะตอบเป็นบวก นี่ไง ขั้นที่2เนอะขอแกนราบก่อนนะ ขึ้นต้นด้วย180ทำไงให้ได้120ลบ60ค่ะ แล้วหนูเอา360ได้ป่ะพี่ หนู360ทำไงให้ได้120 360ทำไงให้ได้120ก็ต้องลบออกไป240แต่240เราไม่รู้ หนูแปลว่ามันจะไม่มีประโยชน์ค่ะ มันไม่มีประโยชน์เนาะ ดังนั้นใช้180ดีกว่านะคะ ทีนี้ถัดมาลองแกนดิ่ง ถ้าแกนดิ่ง คิดไม่ได้รู้สึกส่วน2เหมือนกันเนาะ แปลว่าผิด ต้องได้ค่าเดียวกัน เริ่ม แกนดิ่งเริ่มจากเลขอะไร แกนดิ่งเริ่มจาก90หรือไม่ก็270อันนี้ใกล้กว่า อันนี้ใกล้กว่า งั้นเอา90แล้วกันนะคะ มันจะกลายเป็นไซน์120เริ่ม90 90 90 90บวก30ไหม ได้120อันนี้ก็บวก30ไปเนาะปึ๊บ ข้อเนี้ยมันยังเป็นตัว S อยู่เนาะหนูยังตกตัวเดียวกันกับคำถาม แปลว่าคำตอบเรายังบวกก็ไม่ได้ใส่เครื่องหมายอะไรไป ยุบ แต่ยุบแบบ co-function แปลว่าจากไซน์หนูต้องยุบเป็น cos ค่ะ เนี่ยจากไซน์ต้องยุบเป็น cos แล้วก็ยุบเหลือแค่มุมที่หนูรู้ได้เลย ไซน์3ไซน์60กับ cos 30เท่ากันนี่ใช่ปะมันเป็น co-function กันอ่ะไม่เชื่อลอง30เอานิ้วชี้ลง cos ขวา ขวามือเหลือ3นิ้วได้รูท3ส่วน2ค่ะ เสร็จ เท่ากันเลย ถูกแน่นอน เข้า ถูกแน่ๆ คือถ้าไม่ถูกอ่ะ แปลว่าในที่เนี้ยเนาะ เราต้องหาใหม่เลยว่ามีอันใดอันหนึ่งมันผิดนะคะ เท่ากับว่าในที่เนี้ย ตอนเนี้ยเราก็แบบสรุปได้ว่าไม่ว่าหนูจะใช้แกนราบหรือแกนดิ่งอะค่ะ มันจะได้คำตอบที่เท่ากัน แต่แกนราบง่ายกว่า เพราะว่า เริ่มไซน์หนูตอบไซน์แต่ถ้าเป็นแกนดิ่งอะเริ่มไซน์หนูต้องตอบ cos เริ่ม cos ต้องตอบไซน์เริ่ม sec ตอบ cosec อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราต้องเปลี่ยนเป็นฝั่ง co-function อะถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้อง โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเรียบร้อย เดี๋ยวมีแบบฝึกหัดอีกเพียบเลยนะคะสำหรับอันนี้ แต่ว่าขอเพิ่มคำที่มันแบบไม่ตรงกันก่อนนะหนูก็คือคำว่า cos แบบอันนี้มันตกตัว s ใช่เปล่าถ้าถามเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว s ทำยังไง สมมุติว่าให้ใช้120เหมือนเดิมเนาะเพราะว่าในโจทย์เราจะเจอพายด้วยไม่ได้เจอแค่องศานะคะ เอา cos 120เหมือนเดิม cos 120ขั้นที่1เนาะ ตกตัวอะไร120อะตกตัว s ถาม s เปล่า ไม่ใช่ แปลว่าเราจะต้องได้คำตอบที่มันติดลบเนาะ ต้องได้คำตอบที่มันติดลบ ทดไว้ก่อนนะว่าต้องติดลบ ไปต่อค่ะ ในที่นี้ เริ่มจากแกนราบแล้วกันเนาะหนู180ลบ60ยุบเลยเนาะ เวลายุบก็จะยุบเป็น cos 60หนูอย่าลืมนะว่ามันติดลบ แล้วก็จะใส่เครื่องหมายลบไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการเตือนตัวเองว่าเดี๋ยวบรรทัดต่อไปต้องตอบแบบติดลบนะ และสุดท้ายเนาะ cos 60ก็จะมีค่าเป็นเศษ1ส่วน2ค่ะ แปลว่า cos 120ตอบลบ1ส่วน2หนูเขียนเครื่องหมายลบไว้ตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยป่ะพี่ เนี่ย ตรงเนี้ย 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 เนี่ยได้ไหม ได้ค่ะ คือถ้าสมมติว่าหนูคิดมาว่า เนี่ยมันตกตัว S นะ แต่ว่าเขาถามตัว C เขาถามตัว T อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบไว้ตั้งแต่แรกได้เลยค่ะ ตั้งแต่บรรทัดที่1เนาะ เพื่อจะเป็นการเตือนตัวเองว่าข้อเนี้ยคำตอบเราติดลบนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตกตัวอะไรและถามอะไรใช้หลักการเดียวกันเนาะ เช็ค ASTC แล้วก็เขียนเครื่องหมายไว้เลยว่ามันต้องบวกนะข้อเนี้ยหรือมันต้องลบ ใช้แกนราบยุบเลยเนาะ ไซน์ยุบไซน์ cos ยุบ cos tan ยุบ tan แต่ถ้าใช้แกนดิ่งยุบแบบ co-function ไซน์เป็น cos cos เป็นไซน์ sec เป็น cosec cosec เป็น sec แล้วก็ tan เป็น cot cot เป็น tan เงี้ยเนาะ ต้องยุบแบบตรงข้ามกันแล้วค่อยตอบ โอเค นี่คือวิธีที่แบบไม่ต้องใช้วงกลมก็ตอบได้ หรือ เติมช่องนิดนึงได้ป่ะ อันนี้มันหายไปเนาะ ไซน์ cos tan แล้วก็ cosec sec cot นี่คือสิ่งที่เราต้องทำเนาะ <chuckles> ดูแล้วท้อว่ะ นี่เราต้องเติมทั้งหมดนี้จริงๆเหรอ เฮ้ย หนูสังเกตไหม ถ้าเราได้ไซน์กับ cos อะ อีก4ช่องโคตรง่ายเลย คือพอได้ไซน์ได้ cos ใช่ป่ะ tan ก็คือเอาไซน์กับ cos มาเป็นเศษส่วนกัน cosec ก็เอาจากไซน์มาตอบแบบสลับที่ sec เอาจาก cos มาตอบ cot เอาจาก tan มาตอบอะเนาะ แปลว่าถาม6คำถามก็จริงอะ แต่ทำ2ช่องแรกได้อะ 4ช่องหลังชิลมาก ดังนั้นเน้นไซน์กับ cos นะคะ เพื่อให้เราได้ไปต่อแบบง่ายๆเนาะ เริ่มหมายเลข4 อุ๊ย ติดลบด้วย ไม่เป็นไร เรามีคำนี้อยู่หนู cos กินลบ เริ่มจากการเปลี่ยนมันให้เป็นองศาก่อนละกัน เพื่อความง่ายในการมองโจทย์เนาะหนู นี่ อันนี้ได้เป็น เมื่อกี้เหมือนเลขเมื่อกี้เลยปะ 45 แล้วก็เอามาคูณกับข้างหน้าเนาะ ได้ลบ135องศา ลบ135องศา นี่คือคำถามข้อนี้ แปลว่าเวลาหนูทำนะ เราอะ ข้อเนี้ยเราก็จะหาไซน์ลบ135 แล้วก็ข้อเนี้ยก็จะหาคอสลบ135 นี่คือโจทย์เนาะ แต่ว่าคอสมันทำไมคะ คอสมันกินลบ เราก็เลยหาแค่คอส135เฉยๆ ตั้งแหมะไว้ก่อน แล้วอันนี้อะ ไซน์มันไม่กินหนู มันจะถุยลบออกมาข้างหน้าใช่ปะ เราก็เอาลบมาแปะไว้นี่ แล้วก็คิด135ข้างหลังเหมือนเดิม หมายความว่าถ้าเป็นไซน์อะ เราก็คิดตรงเนี้ยเหรอ เนี่ยคิดตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ได้อะไรอะ ก็โปะเครื่องหมายลบตามมาเรื่อยๆ ตามมาเรื่อยๆ นี่ก็เขียนของเราไป คือคิดทุกอย่างเหมือนเดิม แค่มีลบข้างหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะ เดี๋ยวจะลองคิดคอร์สให้ดูก่อน เพราะว่ามันยังไม่มีเครื่องหมายเนาะ จะได้เห็นชัดๆ เริ่ม เนาะ แกนราบแกนดิ่ง ไม่ได้สั่ง แกนราบแล้วกัน งั้นเอาแกนราบแล้วกันเนาะ เริ่มจากขั้นที่1หนู เช็ค ASTC ค่ะ อันนี้ 90 อันนี้ 180 อยู่นี่แน่นอน แน่ๆ ตัว S ค่ะ อุ๊ย ข้อนี้ถามอะไรอะ ช่องนี้ถามคอสอะ อุ๊ย งั้นแปลว่าติดลบอะสิ หนูก็เขียนเครื่องหมายลบไว้ มันตกตัว S เนาะ แต่เขาถามไซน์ปะ ไม่ได้ถาม ก็เลยใส่เครื่องหมายลบไว้ เพราะว่าตัวอื่นที่ไม่ใช่ไซน์กับโคเซกอะเนาะ มันจะติดลบ ไปต่อเนาะ ในที่นี้เอาอะไรนะ เอาแกนราบใช่ปะ งั้นเริ่มจาก 180 ละกัน 180 ลบอะไรได้ 135 45 45 รู้ไหม รู้ หุย ถ้างั้นยุบเลยค่ะ ยุบเหลือคอส 45 เพราะว่าแกนราบไม่ต้องเปลี่ยนเป็นโคฟังก์ชันเนอะ ยุบได้เลย ยุบในที่นี้หมายความว่าตัด 180 ออกอะ แล้วตอบ 45 เลยเนาะ แต่เครื่องหมายลบอันนี้มาจากไหนนะคะ มาจากการที่มันตกตัว S แต่มันไม่ได้ถามไซน์ มันก็เลยต้องติดลบเนาะ เพราะฉะนั้นช่องนี้เราก็จะตอบลบรูท2ส่วน2ค่ะ จบ นี่ ลบรูท2ส่วน2ค่ะ ได้แล้วอันหนึ่ง แล้วจะกลับมาทำไซน์ต่อเนาะ พอทำไซน์เสร็จปุ๊บ อีก4ช่องสบายใจเฉิบเลย เพราะเราลอก <laughs> เราลอกไอ้2ช่องนี้ไปอะเนาะ มันก็จะชิลขึ้นนะคะ ฟังคอร์สอีกรอบนะ คอร์สกินลบใช่ปะ แปลว่าเครื่องหมายลบหายนะคะ ขั้นที่1ทำไงนะ ASTC ตกตัวไหนล่ะ 135 ตกตัว S ใช่ S ไหมอันนี้ ไม่ใช่ ใส่เครื่องหมายลบไว้ค่ะ เอาแกนราบ 180 ลบใคร มุมที่รู้ 45 มันจะได้ 135 เนาะหนู แล้วหนูยุบเหลือแค่ 45 เครื่องหมายลบก็ลอกตามไปเรื่อยๆเนาะ ก็คิดคอส 45 ตามปกติ แค่นี้ ได้คอร์สแล้ว เฮ้ย เริ่มเก่งขึ้นแล้ว จาก 90 ตอนนี้เรา up level 135 ฉันก็คิดได้แล้วนะจ๊ะ แต่ติดลบอีกต่างหากเนาะ <laughs> ติดลบอีกต่างหากเนาะ ถัดมาหนูขอไซน์มั่ง ทำไงอะ ทำเหมือนเดิมเนาะ แปลว่ารูปต้องวาดใหม่ไหม ไม่ต้อง เพราะว่ามันตกตัว S เหมือนเดิมใช่ปะ แปลว่าในที่เนี้ยหนู เครื่องหมายลบอันเนี้ยคือโจทย์นะคะ โจทย์นะ มันคือโจทย์เนาะ เริ่ม แล้วก็ทำไซน์ อันนี้คือโจทย์นะคะ ตัวหน้าสุด 135 เกิดจาก 180 ลบด้วย 45 ค่ะ ตกตัว S ใช่ไหม อันนี้ S พอดีเลย เราก็เลยยุบค่าออกมาเป็นบวกตัว แล้วก็เป็นไซน์ 45 พรึบ แบบนี้ อีกรอบ อีกรอบ เครื่องหมายลบนี้มาจากไหนคะ มาจากการถุยลบออกข้างนอกจากโจทย์เนาะ แล้วเครื่องหมายบวกนี้มาจากไหนคะ มาจาก 135 ตกตัว S เขาถาม S พอดี หนูไม่เขียนได้ไหม เครื่องหมายบวกอะ ได้ ไม่ต้องเขียนก็ได้หนู คือเวลาเราไม่เขียนเครื่องหมายเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นบวก แต่ถ้าเป็นลบเราก็ต้องใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้าเนาะ อันนี้มิ่งแค่อยากให้เห็นว่าไม่ว่าข้างหน้ามันจะมีตัวอะไรมาเนาะ ด้านหลังอะเราใช้วิธีเดิม หนูนึกถึงอันเนี้ย สมมติว่ามิ่งบอกว่า นี่นะ ไซน์ 30 เราอะ เราจะตอบเศษ1ส่วน2ใช่ปะ สมมติมิ่งเติม5มาอย่างเงี้ย หนูก็แค่เติม5ไปตรงเนี้ย หรือถ้ามิ่งเติมลบมา หนูก็เติมลบมาอย่างเงี้ยหนู คือข้างหน้ามันจะมีอะไรเราไม่ได้สนใจอะ เราลอกมันเหมือนเดิม แต่ด้านหลังตรงเนี้ย เราก็คิดตามขั้นตอนของตรีโกณ อันเนี้ยก็เช่นกันหนู คือเราเอาอันเนี้ยไปคิดตามขั้นตอนของตรีโกณ แต่ตรงเนี้ยลอกมา เพราะมันมาจากโจทย์ ถ้างั้นแปลว่าข้อนี้ก็จะได้ ลบเจอบวกเป็นลบเนาะ ได้ลบไซน์45 คำตอบเลยกลายเป็นลบรูท2ส่วน2ค่ะ เสร็จ เย้ มาแล้ว2อัน อันอื่นสบายและชิลเลยทีนี้ ไซน์ส่วนคอสว่าไง หน้าตาเหมือนกันเลยไม่ใช่หรอเมื่อกี้ เนี่ย หน้าตาเหมือนกันเลยหนู แปลว่านี้ตอบ1ค่ะ เพราะว่ามันหารกันแล้วมันตัดกันได้พอดีเนาะ ถัดมาหนู ฟรึบ ได้ ลบ2ส่วนรูท2หนูแก้ให้สวยขึ้นได้นะคะ เพราะว่าส่วนเป็นรูทอะเนาะ แต่ว่าไม่แก้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราแก้มาแล้วเนาะ อันนี้ก็ลบ2ส่วนรูท2เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้1ค่ะ1ส่วน1สลับกันก็ยัง1ส่วน1เหมือนเดิม จบปิ้ง เสร็จอีก1ข้อ ย้ำอีกครั้ง เครื่องหมายลบ หน้าสุด คือของโจทย์นะเว้ย แต่ข้างในตรงเนี้ยเนาะ มันมาจากการที่เราเช็ค ASTC สมมตินะ สมมติว่าหญิงยกตัวอย่างใหม่ สมมติว่าตรงเนี้ยเนาะ มันคิดออกมาแล้ว สมมตินะ สมมติมันตกที่ตัว T แปลว่าถ้าเขาถามไซน์หนูต้องติดลบใช่ปะ ตรงนี้ก็เติมเครื่องหมายลบไป มันก็จะกลายเป็นบวก ข้อนี้ก็เลยตอบแค่นี้ แปลว่าตัวแรกสุดอะคือโจทย์ แต่ตัวเนี้ยคือจาก ASTC นะคะ ก็คือหนูทำข้างหลังเหมือนเดิม ข้างหน้ามีอะไรใส่ไว้ แล้วคำตอบจะเป็นยังไง เราก็ค่อยใช้หลักการเดิมหนู ลบเจอลบเป็นบวก ลบเจอบวกเป็นลบอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวมีอีกค่ะ เดี๋ยวมีโจทย์ให้ย้ำอีกเนาะ ได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ